ต้อง อ่าจะตีตรงนี้พี่จะตีอย่างนี้นิดนึง หน้าไม้จะต่ำกว่าข้อมือนิดนึงก็เหมือน
ง่ายเลยอ่ะ
ง่ายเลยอ่ะแล้วมันก็คือแบบแค่นิดเดียว
จะตีตรงนี้พี่จะตีอย่างนี้นิดนึง หน้าไม้จะต่ำกว่าข้อมือนิดนึงก็เหมือนฟันอย่างเงี้ยครับนิดนึง พอเราเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราอย่างนี้ได้จริงๆมันต้องแยบแล้วถ้าไม้บนอ่ะถูกไหมแต่ถ้าเราไม้ต่ำอ่ะก็จะเสียเปรียบเพราะฉะนั้นพยายามเข้าให้มันอยู่ในจังหวะ
อืม อยู่ประมาณนี้
ใช่ มันจะมีจุดที่ทุกคนสามารถหาจังหวะตัวเองได้ในการตี
โอ
มันก็จะแบบ
้
ลูกมันก็จะสามารถ เป็นจังหวะที่
ต้องจับแน่นไหมพี่ป้อ
ไม่ไม่แบบเวลาเข้าหน้าเนี่ยไม่จับ กริปจะแน่นเฉพาะเวลาที่ตบเวลาที่แยบเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพวกนี้คือเราจับแบบให้มันเป็นจังหวะในการที่จะใช้ข้อมือปั่น
แบบลูกแรง
ยืดแขนเข้ามา ครับ นั่นแหละปึ๊บดี ปึ๊บ ดี ปึ๊บ ปึ๊บ สวย พยายามคิดว่าให้มันหยอดมาโดนใกล้แถบอ่าพอมันโดนใกล้แถบมันจะเหมือนทิศพอดีอ่าเห็นไหม
มาโดนนี้
เราต้องมีจุดว่าไม่ใช่หยอดเฉยๆอ่ะหยอดเพื่อให้เข้าไปหาแถบ
ต้องมีเป้าเป้าหมาย
ใช่นิดนึงแล้วมันก็จะข้ามทุกลูกเนี่ยพอลูกมาเสร็จเราก็ปั่นไปเห็นไหม พอลูกมาเสร็จอ่ะเราก็ปั่นไปลูกมันก็จะเข้าไปหาเนี้ย ขวาไปซ้ายปุ๊บอย่างเงี้ย ลูกเบาเราก็สามารถจะตีได้
แต่เนี่ย
ต้อง ต้อง อ่าเห็นไหมตอนนี้เริ่มแล้วจะไม่พลาดแล้วต้องรู้จังหวะ
ง่ายเลยอ่ะ
ง่ายเลยอ่ะแล้วมันก็คือแบบแค่นิดเดียว
ขอแค่รู้จังหวะข้อมือตัวเองว่าเราเปิดผิดเปิดอะไร
จังหวะข้อมือน้ำหนัก
แล้วก็หน้าไม้
จังหวะข้อมือน้ำหนักหน้าไม้เออจบเลยอ่ะ
ระยะของไม้ที่เข้าประมาณนี้มือต้องรู้ว่าเปิดต้องเปิดเอียงหน่อยไม่ใช่เปิดแบนถ้าเปิดแบนนะลูกมันจะอยู่กับที่
อ่า
แต่ถ้าเราเปิดเอียงนิดนึงยังไงลูกมันก็โดนข้ามใช่
ก็ไป โอ้เออจริงจริงจริงคือเมื่อกี้แหวนเข้าไปไปประมาณนี้มันกลายเป็นเฉือน
อะไรอย่างนี้ ใช่ถ้ามาหน้าไม้แบนๆลูกจะอยู่กับที่ไม่ถึงเน็ต
เฉือนแล้วมันไม่ข้าม
มันไม่ถึงเน็ต
แค่เปิดแค่นิดเดียวอ่ะ
ใช่
แล้วไปอ่ะเอ้ยมันไปจริง